โอ้ยพี่น้อง วันนี้ก็มีคำคมสิมาเล่าสู่กันฟังเนาะ นี่จากเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เกิดขึ้นกับตัวเองนี่แหละนะครับผม ก็เมื่อก่อนเราก็เคยคิดว่าพ่อแม่ไม่ได้รักเราเนาะ เราก็ไม่อยู่กับพ่อกับแม่นะครับผม ซะส่วนใหญ่ก็คือเป็นย่าที่เปรียบเสมือนพ่อกับแม่ เราก็จะมักว่าพ่อกับแม่ไม่รักเราเนาะ ได้แต่โทษกล่าวมาหลายปี จนกระทั่งเราเข้าสู่ธรรมะนะครับผม อยากจะบอกว่าพ่อแม่รักลูกเท่ากัน แต่การแสดงออกของพ่อแม่นั้นแตกต่างกันด้วยสภาวะหลายๆ อย่าง และที่สำคัญหนึ่งอยู่ที่พฤติกรรมของเราด้วย ต่อบางครั้งอ่ะ ลูกอ่ะ บางครั้งก็ทำตัวแบบสารเลวมากเลย ขี้ล้างขี้ผลาญ แต่พ่อแม่ก็ให้อภัยเราเสมอ แต่การแสดงออกของความรักของพ่อแม่น่ะ มันมีการ เขาเรียกว่าแตกต่างกันไปนะครับผม ประมาณแบบ บางทีอ่ะ เราจะเอาอกเอาใจลูกจนเกินไปก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับผม บางทีลูกคนนี้เป็นพฤติกรรมแบบนี้ ลูกคนนี้พฤติกรรมแบบนี้ พฤติกรรมไม่ดีเลย แต่เราไปตามใจทุกอย่าง ตามใจจนมันเสียคน ฉะนั้นแล้วการที่จะบอกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน อันนี้ไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้ พ่อแม่รักลูกเท่ากัน แต่อยู่ที่ว่าการกระทำของเราด้วย พฤติกรรมของเราด้วย สื่อถึงพ่อแม่ยังไง นะ มีลูกอยู่สองคน ลูกคนหนึ่งทำไปทำมา ทำงานซื้อกับพงกับข้าวมาให้แม่ให้พ่อกิน ลูกคนที่สองทำแต่งาน กับพงกับข้าวพ่อแม่ก็ไม่เคยได้กิน เนี่ย มันพฤติกรรมมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับผม ต้องเวลาจะคิดอะไรอ่ะ ต้องดูที่ตัวเราด้วย สำคัญย้อนมองจากตัวเรา พ่อแม่มีบารมีที่สูงส่งทำให้เราได้เกิดมา เป็นพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านอยู่ในเรือน ฉะนั้นแล้วเปรียบเสมือนเป็นพระ ใช่ไหม เวลาเราจะพูดกล่าวสิ่งใดที่มันไม่ดีออกไปสู่แม่เนี่ย มันจะสะท้อนกลับเข้าหาเราทันที เขาเรียกว่าผู้มีบารมีอย่าได้ไปแตะต้อง ฝากไว้ให้คิดนะ พ่อแม่รักลูกเท่ากัน เปลี่ยนความคิดใหม่ คิดบวกนะ เพราะว่าผมก็ไม่อยู่กับพ่อกับแม่ แต่ผมคิดบวกนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ บ๊าย <laughs>